โอ้มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับพายุมาอีกแล้ว ลมฝนมาแล้วพี่น้องครับเมฆครึ้มมาแล้วบัดนี้ โอ้ยสูบปลูกบ้านขึ้นเด้อขึ้นเด้อฝนมาแล้วบัดนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องครับ บ้านจันร้อยปีนี่คือฝนดีแต่พี่น้อง ลมฝนมาแล้วครับ ทึนๆมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดติโถ เบิ่งลมพี่น้องครับหอบขี้ฝุ่นมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ก้อนนี้มาเป็นตะยานแล้วพี่น้องเอ้ยเมฆครึ้มมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ พูน่ะลมบักยางแห้งเลยพี่น้อง โอ้ย ลมพัดจนสิยืนบ่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลมแห้งขนาดครับ ต้นกฐินอย่าหักมาต้องเฮือนข่อยเด้อ ทีมงานปลูกมันขึ้นเบิดแล้วบ่ พวกล่ะ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดเนี่ย คือมาคักมาแน่แต่ ลมมาบาดเดียวพี่น้องวืบวืบมาเลยครับ พูดนะ โอ้ยก่อนนี่พี่น้องครับคันลงมาแรงได้จับอึ่งอีกพี่น้อง ได้จับอึ่งจับกบอีกแล้วพี่น้องมาแรงนี่ ฝนมาแล้วฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อ ขึ้นขึ้นขึ้น ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว <laughs> ใส่ละเชฟไหมอ่ะ <laughs> ให้มันเชฟไหมครับตัวนั้นครับผม ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว <laughs> โอ้ยแหลกไวต่อยพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ ฝนดีฝนดีปีนี้พี่น้องครับ พืชพันธุ์ทางการเกษตรบ่ต้องห่วงปีนี้ ฝนดีแห้งแต่ว่าหัง ตกดูกับพอดีพี่น้องครับมันบ่เกิด เนี่ยครับปลูกไว้จังซี่ หมู่เพิ่นเสียบไว้เนี่ยต้องให้มันดินมันห่อนๆเอาจักหน่อยมันจังสิเกิดครับคันฝนตกจังสิเกิดยาก เผลอๆสิได้ปลูกใหม่บ่ล่ะพี่น้อง คันฝนมาหลายๆ มันสามารถเฮ็ดให้ต้นพันธุ์ บ่แตก งอแตกกิ่งแตกหากได้นะครับพี่น้องเนื่องจากว่าฝนมาหลาย อุ้ยพุ่นนะครับพุ่น สิได้ไปไต่อึ่งอีกแล้วมื้อแลงเนี่ย หาจับเขียดจับกบแล้วพี่น้องมาเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เมื่อนั้นก็ตกแห้งพี่น้องน้ำหัวแต่ลดไปเมื่อนี้มาอีกแล้วครับ โอ้ยลมเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอดครับลมก็แห้งแห้ง กรุณาอย่าอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เพิ่นว่า พ่วนซุ่มขุดมันก็โอ้ซุ่มมันปลูกมันก็กำลังสิขึ้น นะครับพ่วนเลื่อนรถขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ผู้ยังปลูกก็ปลูกต่ออยู่ เออฝนมาแล้วฝนมาแล้วพะล่าเอ้ย ละมันว่า ป้าพี่น้องย่างไปหาพะล่าจักบาทพี่น้องครับบัดเนี่ยปุ้ยพุ่นนะครับเอ้า มาแล้วฝนมาแล้ว เล็กๆน้อยๆเล่นเซลๆ ไปย่างเบิ่งพะล่าจักบาทพี่น้องครับเพิ่น ปลูกมันคือกันครับพะล่าเดี๋ยวย่างไปหาเพิ่นก่อน ลัดมาทางไหนเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ เนี่ยเกษตรพอเพียงของเพิ่นน่ะวิถีชีวิตบ้านๆป๊าดบักนาวคือดกแต่ต้นนี่ โอ้ บักนาวหลายอยู่ตัวเนี่ย มีแต่หน่วยตึงๆ เอาไว้คั่น ก้อยปลา แต่ช่วงนี้มดแดงบ่อึดพี่น้องมา บุเข้ามาทั้งสวนกล้วยเพิ่นบัดนี่ ผ้าเลาะ สวนกล้วยครับพี่น้องครับโอ้ พวกน่ะแบก ท่อนพันมันเพิ่นสิเอาไปใส่ลานไปปลูกใส่ละเนาะเนาะ เอาเจ้าเขาเจ้าเขาฝนมาแล้วไปปลูกให้ไหนเนี่ย
อยู่เป็นประชา
โอ้โธ่
ต้องกูพ่อ
ไปอีกหมู่บ้านนึงคนน่ะ ไปปลูกแต่เช้าแล้วบ่เนี่ย
ไปแต่เช้า
จักสอบนี่มื้อนี้
บวชจักคือกับไล่สอบเลย10 ไร่
จักไรจักไรให้นั่น
10 ไร่
10 ไร่โอ้ เสียตัวเนี่ย โอ้ยท่อนพัน
เหลือพวกกระเทือน เอาไปเพื่อไว้
เจ้เอาฝนมาแล้วสิได้ปลูกบ่บัดเนี่ย
ไปปลูกอยู่แล้วซ้ำนี่
เบิ่งซุปน่ะกำลังสิขึ้นพูดอ่ะ
เขาสิแล้วแล้วตัวขนาด
สิแล้วล่ะเจ้าว่าเพิ่นเจ้าใส่เจ้าใส่แล้วแล่นเอาเลยหั่น
เดี๋ยวผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลดิ
<laughs>
เจ้าว่าเปล่าดิ
เออ
ฝนจะมาก่อน
ฝนมาเจ้าก็บ่ได้ปลูกแล้ว
ก็เสียทาอยู่ไปหน่อยก็สิเหลือบ่หลาย
เจ้ โอ้
แล้วมันเหลืออยู่เหลือบ่หลาย
ปาดบักหลายสวดเพิ่นตัวนี้
จิจิ
ผู้ใดเฮ็ดอยู่หั่นเจ๊ตาติ
เออตาแล้วก็หานิดหน่อยซอยหลายคนอยู่
พูนแหล่มาแล้วครับพี่น้องครับเออ คักหลายปีนี่ฝนบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพัน ลำมันเพิ่นคอนไว้เนี่ยบ่หน่อย บักอย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ย
เป็น20 30
รวมๆแล้วจักไร่บ่ทั้งเบิดล่ะนี่จักเฮ็ดจักผืนจักไร่
พวกเจ้าของนั่นมัน14 15 16ไร่นี่ละ
โอ้
ของเอื้อย10กว่าไร่นี่ละ
โอ้เสียตัวเนี่ย นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องครับเนี่ยครับ ลำมันเพิ่น พากันฝากไว้แล้วคอนไว้ก็ไว้จังซี่พี่น้องครับบัดนี้ก็เฮามาเอาไปเสียบ น้ำคู่ข้องมันนะครับพี่น้องครับ โอ้ยหลายครับ ช่วงนี้ผู้ใดก็เร่งครับพี่น้องครับเนื่องจากว่าฝนมาแล้ว อยากได้ปลูกให้มันแล้วนะครับ เพี่ทั้งพี่กับแม่นตัวนี้เป็นสอบเป็นสอบเลี้ยงอยู่นี่ โอ้ ลำมันหยังมาคือสั่นคอรอแคแลเถอะ
อันนี้พันเตี้ยพันน้อย
พันน้อย
ตัวแบกอยู่ในพันใหญ่
เตี้ยตัวแบกอยู่ในพันใหญ่เตี้ย
สีน้ำตาลกับตัวนี้เรื่องเดียวเห็นปะ
ตามันสิต่างกันอยู่เนาะพันน้อยสิน้อยๆจังซี่เนาะ คันพันใหญ่เนี่ยมันสิยาว
พัน กันแดงใหญ่มันสียาว้
โอ นี่พันใหญ่ขายาวๆ
นี่น้ำมันไปเด้อนี่
สิได้ออกไปพุ่นอีกติบัดนี้
ไปแล้วเปล่าอยู่
เอาคันฝนตกเฮ็ดจังได
บ่ตกยังไงก็บ่ตก
ห้วยอย่าว่าเด้อมันมาแห้งบัดนี้เฮ็ดบ่มื้อนั้นบึ้มมาบาดเดียวเลยเด้อ
เหลือบ่หลายปานใดไปเลยบ่ เกิน 2-3 ไร่
โอ้ เอาหลายคนอยู่ดอกติ
หลายคนอยู่ ทุกคนหมดแล้วรวมทั้งเด็กหน่อยเนาะ
ไปเซาเขาเจ้าติ
บ่เศร้าแล้วให้เจ้าของครับ
โอ้ให้เจ้าของ10 กว่าไร่เจตาแล้วแน่นอนเนาะ ไปไป ยกขึ้นรถไปเลย พูนพี่น้องครับบ้านจานลอยเงินจานลอยก็เปาะอยู่พุ่นครับพี่น้อง <laughs> ฝนมาแล้วก็เลยมา เบิ่งทีมงานเพิ่น ผู้ปลูกมัน ทั้งพุ่นก็กำลังสิเลี้ยว เจ้าใส่เจ้าใส่ล่ะครับพี่น้อง ใกล้แล้ว เห็นบักเชฟไหมเอารถออกไปเลยได้ล่ะ
ใกล้แล้วบ่แล้ว บ่แล้ว
โอ้ยลมแม่ ลมยังไงมาโบดเนี่ย ว่ามันย่ามแลนมาวันนี้โอ้ยบดต้นกล้วยจะไปวะแล้ว
3 นาที
เปิด ฮะ
ออกเบิดแล้วก็อื่นไง
โอ้ยบ่มีอึ่งเอาเขียดก็ได้ดอก หาเขียดก็ได้มาแล้วเขาไปหาเขียดอีก
กายเลยเป็นโอ้ยเกือบครึ่งสอบปีนี้เขาได้เพราะว่าปีว่าตกหน่อยอยู่
ได้ต้มอยู่ได้ละเมื่อคืนก็ดี
ต้มอยู่มันต้มหน่อยเดียว ต้มเดียว
โอ้ย ปวดแล้วปวดแล้วล่มนี่พี่น้องเอ้ย เพียต้นพันธุ์นั่นนี่ก็ย่างหลายหนึ่งตัวเนี่ย โอ้ลืมมาเบิ่งหนองสาใหญ่ที่เพิ่นขุดไว้ปีนั่นพี่น้องครับ ที่จันลอยมาเบิ่งรถแมคโครนะพี่น้องนี่ หนองใหญ่ครับมีน้ำเพราะเอาจ้อนี่ละ หนองสาใหญ่อ้อมลวดน้ำไว้กันเล็กน้อยลง นะครับมันเป็นหนองสั้นใหญ่แห้งนะครับพี่น้องนี่ ปีนั้นจันลอยมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเมืองเพิ่นเอารถแมคโครมาพี่น้องจื้อได้บ่น้อ นี่ หนองประจำหมู่บ้าน หนองใหญ่แห้งพี่น้องครับแต่ว่าอ้อมหัวไปเบิดเลยกันเล็กน้อยครับนี่อ้อมลวดน้ำเอาอย่างที นะครับมันสูงแห้งมันสั้นแห้งพี่น้องครับ อ๋อสวนยางเอา เปิดลมไหม พุ่นน่ะ เตือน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 จะได้สิว่าบ่ตกมันก็สิตกอยู่ดอกกันปานนี่พะล่าเอ้ย ตกตกจะได้ก็ตกก็สิมาแห้งปานนี่ มื้อแลงเขาสิได้ไปไต่เขียดแท้ แล้วก็มันแล้วตั๊ว <laughs> เสียบมันแข่งฝนน่ะบ่ได้ติ
แล้วซะก่อน เหลือบ่หลายหนึ่ง สองสามไร่เลย
<laughs> บรรยากาศบ้านๆ พี่น้องครับ บรรยากาศบ้านๆ มื้อนี้นะครับ เลาะเฮือนเลาะซานนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะครับ เบิ่งบรรยากาศฝนสิตก ฟ้าสิลงนะครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ ลงปลูกมันปลูกหยังกันก็บ่ทันแล้ว ผู้ลางคนก็อยากให้มันแล้ว ฝนก็มาไล่บาดพี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะอีสานบ้านเรา ลูกเกษตรกรของแท้นะครับ ยามนาก็ลงนา ยามไฮ่ก็ลงไฮ่ อยู่นำบ้านนำซองครับ บ่คือผู้อยู่เมืองอยู่ซานนะครับ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เมืองหลวงกว้างใหญ่ เพิ่นก็สิอีกอย่างหนึ่งนะครับ
สบายสบายอยู่นี่ บ่เฮ็ดหยัง บ่ได้สร้างหยัง
หลายสาขาหลายอาชีพนะครับ ทางบ้านเฮาก็มีแต่อาชีพเดียวนี่แหละครับ เกษตรกรนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัว เกษตรกรผู้ทำไร่มันสำปะหลัง เกษตรกรผู้ทำนาข้าว อยู่ส่ำนี่แหล้ว คันอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็สิมีหลายอาชีพ หนุ่มสาวโรงงานแหน่ ห้างร้านแหน่ โอ้ย หลายแนวนะครับ เอิ้นบอกเขาแหน่ คืนๆ ว่าซั่นแล้ว แล้วบอกทางนั้นไปซอยกันก่อนนี่ <laughs> มาซอยแหน่ว่าซั่น ฝนสิมาแล้วว่าซั่น <laughs> เอา โอเค พี่น้องครับ คลิปนี้เอาขออนุญาตบาดคำพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศฝนสิมา ฝนสิตก บ้านจารย์หลอยคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับ กับพลาเพิ่นสิไปปลูกมัน เลยย่างมาหาเพิ่นมื้อนี้ แบกสอบทิลี่ทิลี่แล้ว ฟ้าว <coughs> ย่านบ่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
แล้วหมู่
ยังอีกประมาณ 2-3 ไร่พออยู่ดอกเนาะ เอา
เอาไปเผื่อ
เต้ ไป เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับผม เกษตรกรบ้านอีสานบ้านเรานะครับผม จวดจาดฟาดบึ้มกันพี่น้องเอ้ย